เกม ลีกรีจินอลแชมเปี้ยนชิพครับวันนี้บางกอก เอฟ ซี เปิดบ้านกันมาเยือนของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ที่สนามมหาวิทยาลัยมกรุงเทพครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน อ่าแล้วเกมเริ่มครับ บางกอก เอฟ ซี บุกจากทางซ้ายไปขวาฮะ ในเสื้อสีดำอังกฤษ เคาะไปให้อาตโกวิท กูดฮะ สามดีฮะ คืนมาที่โอ้โหอัธพลคืนมาไม่สวยฮะลูกนี้บอลที่ดาเมียน หักมาก็ ยังติดอยู่ฮะไปเข้าเข้าทางอีกครั้ง โอ้โหลูกนี้ก็ ขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ เกษมบัณฑิตฮะ เป็นทางด้าน ไม้ฮะยิงประตูที่หนึ่งให้เกษมบัณฑิตขึ้นนำฮะ ของวรุษประสบศักดิ์และกรรมการก็เป่าหมดในครึ่งเวลาแรกเลยครับ แล้วครึ่งเวลาหลังมา แล้วเกมเริ่มฮะ ในครึ่งเวลาหลังบางกอก เอฟ ซี มีการ ตะพลนะเปลี่ยนออกมาฝั่งซ้ายลูกนี้น้ำหนักมันไปถึงบรรลือทองเกี้ยงนะฮะ ได้ยิงก็เรียบร้อยฮะบรรลือทองเกี้ยงฮะโอ้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยฮะมาแล้วฮะ ไม่ต้องห่วงเลยฮะลูกนี้บรรลือทองเกี้ยงฮะ
ผู้ทำประตูตีเสมอให้แก่บางกอกเอฟซีได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดบรรลือทองเกลี้ยง
ได้มองได้คอร์สบรรลือ มาน่าสนใจเลยลูกนี้มันก็เรียบร้อยฮะสองประตูต่อหนึ่งฮะบรรลือทองเกี้ยงฮะ แม่เหมือนเปิดหรือยิงฉลับแล้วแล้ว มันก็เข้าไปเลยฮะ
ผู้ทำประตูที่สองให้แก่สโม
แม่เสียบเสาสองไปแล้วนี้ยังได้อยู่พามาดวลหนึ่งหนึ่งอะ อาจโกวิทเข้ากลางมาสายของชัยวัฒน์เรียบร้อยครับโอ้ สามประตูต่อหนึ่งฮะชัยวัฒน์นะแขนซ้ายลอยจูบฮะโอ้โหลูกนี้ฮะชัยวัฒน์นะโอ้โห สุดยอดนะซ้ายของชัยวัฒน์ลูกนี้ฮะ ชัยวัฒน์ฮะทำอะไรก็ดีหมดฮะ แค่หม่งเช็ดก็น่ารักฮะสับขาลอกอยู่ ยิงลูกนี้ใบฮิมก็เรียบร้อยฮะสี่ประตูหนึ่งฮะ อิบราฮิมฮะ มาแล้วฮะ แม่
ผู้ทำประตูที่สี่ให้แก่สโมสรบางกอกเอฟซีได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับดิโก้อิบราฮิมอาบู
ให้หลุดมาแล้วลูกนี้ยิงลูกที่นั้นลูกนี้โอ้โหก็เป็นสี่ประตูต่อสองเลยฮะ แหม ลูกได้เสียสำคัญนะ ทิ้งขึ้นมาข้างบนก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังฮะบางกอกเอฟซีก็
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
เปิดบ้านเอาชนะเกษมบัณฑิต
ผลการแข่งขัน
ใน
สโมสรบางกอกเอฟซี
เวลา เก้าสิบนาทีก็สี่ประตูต่อสองฮะ
เอาชนะ